สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ เรามาดูกันว่าเขาอะนะคะ คนในใจของคุณหรือคนที่คุณดิวอยู่ในตอนเนี้ย เขาอยากให้คุณอยู่ในชีวิตเขาต่อไปไหม อืม แล้วถ้าให้อยู่เนี่ย อยู่ในสถานะแบบไหน ลองไปดูกันนะคะ หรือเขาอะยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า ดูตัวคุณก่อน อุ๊ย จบเหอะ มันดีแล้วเนี่ย <laughs> ตัวคุณน่ะคาดหวังถึงอะในเรื่องราวของความเป็นคู่อะเนาะ แล้วก็ได้แต่เก็บตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง พยายามมองถึงความเป็นไปได้แหละว่า เฮ้ย ตัวเราเนี่ย ทุกวันนี้มันได้แต่ทำงานอะนะ มันไม่ค่อยได้พบได้เจอใคร อยู่ในพื้นที่เซฟโซนอีกต่างหาก หมายถึงว่าก็อยากมีแหละ ในเรื่องราวของความรัก แต่ก็บางครั้งแอบกลัว ว่าถ้ามีแล้วมันจะดีไหม หรือว่าชีวิตนี้มันเป็นแค่เพียงความฝันนะ มันไม่สามารถที่จะเป็นจริงเลยหรอ ก็แอบนอยบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่ได้มากมายอะไร เพราะว่าชีวิตก็กำลังดีอะเนาะ มันอยู่ในจุดที่สูงขึ้นแล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะมันเกิดขึ้นในเรื่องราวของการพัฒนาตัวตน พัฒนาความคิด พัฒนาศักยภาพ ก็เลยไม่อยากที่จะคิดมากในเรื่องของความรัก แต่ก็ตัดใจไม่ได้ ที่ยังอยากที่จะมีความรัก แอรู้สึกย้อนแย้งยังไงไม่รู้ เอาเป็นว่าเข้าใจว่าตัวคุณน่ะ อยากมีแต่ไม่อยากเจ็บ เออ ค่อยๆดูไป ถ้ามันแลว่ามันมีทิศทางของความเป็นไปได้อะ ก็แอบคิด แต่จะไม่ได้ทุ่มเทเหมือนกับสมัยก่อน ในความหมายก็คือจะไม่ได้คิดแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว แล้วก็จะต้อง เอ่อ กำกับด้วยเรื่องไทม์ไลน์ว่า นับตั้งแต่นี้เดือนนั้นเดือนนี้อีกกี่เดือน ถ้าไม่ชัดเจนฉันจะไปแล้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ย จะไม่ได้คิดเรื่องนี้ แต่จะปล่อยวางแบบ ถ้ามันจะใช่อ่ะ ก็ใช่แหละ แต่ถ้าไม่ใช่ก็อยู่มันแบบเนี้ย ทำอะไรไม่ได้มากแล้ว แล้วก็ไม่คิดจะทำแล้ว <laughs> อันนี้คือความเป็นคุณ แล้วต่อไป คุณจะพบเจออะไรบ้าง เข้าใจว่าตัวคุณน่ะกำลังคิดถึงการพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ขั้นสุด ขั้นสุดก็คือว่าทำให้เต็มที่เลย แล้วก็จะทุ่มเทกับในเรื่องงาน เพราะมองว่างานความทุ่มเทเนี้ย มันส่งผลโดยตรงต่อตัวคุณน่ะ ทำมากก็ได้มาก ทำน้อยก็ได้น้อย เพราะฉะนั้นเอาเวลามา control ตรงนี้ดีกว่า มันได้แก่ตัวเองอย่างแน่นอน แล้วมันก็เห็นผลจริงๆ และในอนาคตมันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จด้วย เพราะมันขึ้นไพ่ไอ้เนี่ย Victory อะ ห้าถ้วยมาทำไม แอบคิดว่าถ้า Victory สำเร็จนั่นก็คือในเรื่องของการงานน่ะ มันมีความสุขแหละ แต่ในเรื่องของหัวใจมันก็ยังเป็นอะไรที่ยังตอบตัวเองไม่ได้ว่ามันจะมีความสุขแบบ Lucky in Love หรือว่าจะ Lucky แค่ in game หรือจะได้ควบ เออ แล้วก็พยายามยึดหลักของความเป็นไปได้อยู่กับปัจจุบัน บางครั้งหาคำตอบไม่ได้หาเสียงกระซิบในใจกับนางฟ้าเทวดาในใจหรือการนั่งสมาธิ หรือบางคนก็ใช้การ meditation น่ะเนาะ ให้มันผ่อนคลายความตึงเครียดลงมา ความคาดหวังลงมา ให้อยู่แบบหลักทางสายกลางน่ะ กลางมากๆ ไม่อยากที่จะคิดในรูปแบบที่ว่าจะต้องได้ ไม่ได้ต้องได้ ก็มันไม่ได้ จะให้ได้ได้ยังไง <laughs> นี่คือสิ่งที่คุณมอง มองด้วยความชาญฉลาด แล้วก็จิตใจเนี่ย มันถูกยกขึ้นมาในจุดที่เป็นแบบ The Magician แล้วไง เอ้ย ก็ในเมื่อฉันกำหนดจิตใจของใครให้มาชอบฉันไม่ได้ ฉันกำหนดจิตใจฉันเองดีกว่าว่าฉันต้องการคนแบบไหน แล้วก็พยายามทำตัวเองให้ได้นะจุดจุดนั้น เอ๊ะ อันเนี้ยมันน่าจะมีประโยชน์มากกว่า อันเนี้ยคือสิ่งที่คุณคิด และทีนี้เดี๋ยวเราไปดูคนที่คุณดิวอะ ตอนนี้เขาเป็นเช่นใด เฮ้ย สิบถ้วย เมื่อกี้ของคุณอ่ะ เปิดมาเป็น Two of Cups อ่ะ เป็นไพ่ของความรักเนื้อคู่ของเขาสิบถ้วย ทำไมหรอ ขอดูให้จบก่อน โอ้ คนนี้เป็นใคร โอเค เขาอ่ะ ก็คิดในเรื่องราวของการเป็นครอบครัวเหมือนกัน หรือตัวเขาเองอ่ะ เป็นหัวหน้าครอบครัว ซึ่งจะต้องดูแลผู้คนในบ้าน เนี่ย เขามีความเท่ ความเก่ง อาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือมีความสามารถมากๆในด้านภาษานะคะ ขยัน เป็นคนที่อีโก้เยอะ วางมาดเก่ง ด้วยรูปงานของเขาด้วยมั้ง เขาอยากปรับ balance ชีวิตของเขา โดยการที่ว่าอยากมีใครสักคนที่เป็นได้ทั้งแม่ แม่บ้าน อืม แม่ศรีเรือน ดูแลเขาได้ พูดจากันรู้เรื่อง อยู่เคียงข้างกัน ขนาบข้างกัน <laughs> โอ้โห คอยเป็นที่ปรึกษาให้ความสุขเขาได้ จะไม่แลว่าเข้ามาแล้วมาทำให้เขาเครียดหนักยิ่งกว่าเดิม อันนั้นน่ะอยู่คนเดียวดีกว่า เพราะอะไรชีวิตของเขาอ่ะมันผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ เขาต้องการคนที่จะเข้ามา support อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกเขาได้ในยามที่เขาต้องการ กำลังใจอะนะ แต่ว่าถ้าเข้ามาแล้วอ่ะ เขาจะต้องคอย แก้เรื่องการ จะต้องคอยประคบประหงม แก้เรื่องอารมณ์ความรู้สึกให้กับคนที่เขาอะไปดิวด้วย เดี๋ยวก็งอน เดี๋ยวก็งอนอะไรอย่างเงี้ย คงจะไม่อะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ เขาคิดว่าชีวิตเขาอะเติมเต็มได้ด้วยตัวเองละ ไม่ ไม่ต้องมีใครก็ได้ แต่ถ้าเข้ามาแล้วโตแบบเป็นผู้ใหญ่อะ ไม่นำเรื่องปวดหัวเรื่องเครียด เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเข้ามาพูดคุยอย่างเงี้ย เออ ก็อยากมี เพราะอย่างน้อยๆอ่ะ มันย่อมดีกว่าการอยู่คนเดียวอยู่แล้วแหละ แล้วเขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวสูง นั่นแสดงว่าถ้าใครจะเข้ามาเป็นคู่เขาอะ จะต้องรู้จักจังหวะห่าง รู้จักการวางตัว ถึงเวลาทำงานก็คือแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเอง ถึงเวลากลับมาใช้เวลาร่วมกัน ก็จะต้องทำให้ได้ดี อืม แยกส่วนให้ชัดเจน นี่คือสิ่งที่เขามอง แล้วไปดูเขาคิดและเขารู้สึกยังไงกับคุณในช่วงเวลานี้เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีไฟในการทำงานนะ แล้วก็ใช้ชีวิตได้ดีแหละ คือไม่ได้ยึดติดกับเขาจนเกินไป เป็นคนตรงๆชัดเจน ยอมรับกับความรู้สึกของตัวเอง ในรูปแบบที่ไม่ต้องเสแสร้ง หรือจะต้องทำให้เขาคาดเดาอะไรมากมาย แต่ไม่ใช่ว่าดูออกง่ายขนาดนั้น ความหมายก็คือชัดเจนในคำพูด ชัดเจนในตัวเอง แล้วก็ชัดเจนในการกระทำซึ่งเขาก็มองว่ามันก็โอเคนะ คุณมีอะไรหลายอย่างที่ตรงใจเขา ในเรื่องราวของการใช้ชีวิต การบริหารเสน่ห์แบบเบาๆ ซึ่งเขามองว่าเขาไม่สามารถคาดเดาจากคุณได้เลยว่าพรุ่งนี้คุณจะเป็นอะไร <laughs> ปรืนนี้คุณจะรู้สึกอย่างไร เหมือนกับมันมีอะไรที่ท้าทายอ่ะ ให้เขาอยากรู้เรื่องราวของคุณไปเรื่อยๆ อืม แล้วที่สำคัญก็คือความน่ารักความสดใสความรักอิสระของคุณน่ะ ซึ่งเขาไม่เคยเจอเขาเคยเจอแต่ว่าพอพูดคุยด้วยก็จะตามติดเขาแจในความหมายคือ เดี๋ยวก็ส่งไลน์ถาม เดี๋ยวก็โทรหา เดี๋ยวก็จะต้องนู่นนั่นนี้ โอ้เขามองว่ามันเยอะเกินไปเขาไม่ชอบ อันนี้เท่ากับว่าคุณก็ทำให้เขารู้สึกชอบได้ในระดับหนึ่งแล้วนะ แล้วเขาคิดอะไรกับคุณบ้างไหม หกถ้วย มาทำไม เขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะคือคนที่มีค่าสำหรับเขาอ่ะ เขาชอบแอบส่องคุณด้วยนะ ในเวลาที่เขาว่าง หรือในเวลาที่เขาว่างอ่ะ เขาก็จะแอบคิดถึงคุณด้วย เออ ตอนนี้คุณทำอะไรนะ หรือมันจะมีบางช่วงบางตอนที่คำพูดนึง มันผ่านเข้าในความรู้สึกเขาว่า เขาเคยพูดประโยคนี้กับคุณนะ แล้วตอนนี้บรรยากาศความรู้สึกของเขาอ่ะ เขาก็มีคุณอยู่ในความรู้สึกหรืออยู่ในหัว ในยามเวลาเขาว่างนะ มี มันคิดแล้วมันคือความสุข มันคือเรื่องราวดีๆอ่ะที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขา มันเริ่มมีความผูกพัน เริ่มมีการเห็นคุณค่าของตัวคุณมากขึ้น ซึ่งแต่ก่อนเป็นยังไงอ่ะ แต่ก่อนมันเป็นการเจอกันแบบบังเอิญหรือเปล่า มันไม่ได้มีอะไรที่เชื่อมโยงกันมาก่อนว่า เขาเป็นเพื่อน ของเพื่อนคุณ เขาเป็นเพื่อนคุณ ไม่ใช่ แต่เป็นการพูดคุยกันแบบ มีเรื่องงาน เรื่องการเดินทาง หรือเรื่องที่ว่าบางสิ่งบางอย่าง มันเกิดขึ้น แบบไม่บังเอิญน่ะ เลยทำให้ได้พูดคุยสืบเนื่องกันมา การพูดคุยสืบเนื่องกันมานั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะ เขาอยู่ในช่วงของอารมณ์ความรู้สึก เขาเพิ่งจะเจ็บมาหรือเขาเพิ่งจะหายดีจากอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ เลยทำให้ตัวเขาอะ เออ เบื้องแรกพูดคุยกันในเรื่องของ ทั่วๆไป แต่ต้องบอกว่าความรู้สึกของเขาในเบื้องแรกอะ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆเลยนะ เพราะว่าเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน เออ แล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จากที่ว่า ไม่เคยคิด ที่จะนึกในเรื่องของความสัมพันธ์หรืออะไรแบบนั้นน่ะ จนเขาก็งงว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้ แล้วก็นับวันมันก็ยิ่ง เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ย บางครั้งเขาตอบตัวเองไม่ได้ว่า มันเป็นความรู้สึกแค่การผูกพันหรือเปล่า หรือมันเป็นในลักษณะที่ว่าเขาเริ่ม เริ่มมีใจให้คุณหรอ เขาตอบตัวเองไม่ได้ เขางง เขาบื้อไปสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวทีนี้ลองไปดูนะ ว่าจริงๆแล้วอะเขาคนเนี้ยเขาอยากให้คุณอะ เป็นใครในชีวิตเขา เออ แอบเอาไปนั่งคิดด้วยนะ ไปเปิดมือถือดู ไปดูเรื่องราวต่างๆของเขากับคุณที่ผ่านมา แล้วก็แอบ คิด แบบไม่มั่นใจและหนึ่งว่า ทำไมคุณถึงมาส่งผลต่อใจเขา ทำไมคุณถึงเข้ามาอยู่ในความรู้สึกเขา จนเขาอะอยากหยิบยื่นความรู้สึกดีๆในรูปแบบที่เกินเพื่อนคนคุยให้กับคุณแล้วแหละ มันเกิดขึ้น แต่ตัวเขาอะมันยัง ก้าวข้ามผ่านความกลัวความวิตก ความ คิดที่มันซับซ้อนบางอย่างไม่ได้อะ แล้วเขาก็มองด้วยว่าการจะเข้าหาคุณเนี่ย มันจะต้องมีในรูปแบบของความชัดเจนแหละ จะเข้าไปแล้วก็ถอย แล้วก็จะเข้าไปแล้วก็ถอยเงี้ยไม่ได้แน่ ดาบนั้นอาจคืนสนองต่อเขา เนี่ย ก็เลย ใช้เวลาครุ่นคิดก่อน โดยใช้เซนส์ของตัวเองว่าจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์เนี้ย เขาควรจะทำยังไง อ่อนหัด <laughs> ไม่ใช่หรอก เขาระมัดระวังมาก Judgment เขาจะได้คำตอบจากการวิงวอนของเขาแหละว่า อืม ต้องลดกำแพงในใจตัวเองลง ต้องอย่าฝืนความรู้สึก ต้องยอมรับกับความรู้สึกของตัวเองให้ได้ก่อน ว่าต้องการแค่เพียงเพื่อน เป็นเพื่อน เพื่อนร่วมงาน หรือต้องการมองไปถึงอนาคตความสัมพันธ์ เขาจะต้องตอบตรงนี้ให้ได้ หรือเขา จะต้องอยู่คนเดียวแบบนี้ แล้วมีความสุขถึงจะดี แต่ ไพ่ใบสรุปคือ ไม่ใช่ เขาต้องการให้คุณอะ อยู่ในชีวิตของเขา ซึ่งแต่ก่อนอยู่ได้แบบเก้าถ้วย แต่ตอนนี้ได้คำตอบว่าจะต้องอยู่ในชีวิต เขาผ่านการคิดแล้วคิดอีกมาเนิ่นนานแล้วนะ แล้วเขาจะไปต่อกับคุณแบบไหนอะ ก็คือการที่ว่าจะต้อง ดูคุณด้วยว่าคุณส่งสัญญาณหรือสายมาไหมว่าต้องการแบบเดียวกับเขา และในอนาคตน่ะ เนี่ยมันจะเกิดในเรื่องราวของการคิดมากอีกรอบหนึ่ง โอ้รู้สึกคนคนนี้เนี่ยพอเริ่มที่จะไปข้างหน้าก็คิดมาก พอคิดมากกลับมาอยู่ในที่ของตัวเองก็คิดเยอะอีก สุดท้าย เขาจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะยาก สักแค่ไหน เขาจะไม่ย่อท้อแหละ อืมเพราะเขาต้องการความรักครั้งนี้แล้วก็ความรักครั้งนี้มันมีพลังงานของความเป็นคู่ The Lover อะไพ่คู่ เขามองแล้วว่าถ้าเขาเกินคิดมากอย่างเงี้ยแล้วไม่ทำอะไรเลยอ่ะ มันก็ได้แต่คิดมาก แล้วก็จะไม่ได้เริ่มต้น เพราะจริงๆแล้วในใจเขาอยากเริ่มต้นกับคุณอ่ะ ไปดูคำแนะนำจากไพ่นะคะ ทิศทางของความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นยังไงต่อไป คุณก็คงมีความสุขในรูปแบบของความเป็นคุณแหละ เพราะด้วยตัวคุณน่ะ มัน <laughs> ผ่านความทุกข์มาเยอะแล้วนะ ชีวิตที่เหลือเนี่ย โอ้โห ไม่อยากทุกข์และอยากจะมีแต่ความสุข เออ ถ้าใครไม่ชอบก็แล้วแต่เขาแล้วแหละ ไม่ present ตัวเองไม่ใส่พานไม่ยัดเยียดให้ใครทั้งนั้นน่ะ จบก็คือจบ ตัดก็คือตัด ไม่โกรธไม่เคืองเลย แต่แอบนอยนิดๆว่า ทำไมวะ บนโลกใบนี้ใครๆก็มีความรักสมหวัง ตัวเองจะต้องเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยเหรอ นี่คือสิ่งที่คุณนึก แล้วไพ่ก็จะบอกกับคุณว่า มันก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นหรอกโยม เอ้ย ไม่ใช่ คุณน่ะสามารถที่จะเริ่มต้นความรักได้แหละ ในวันที่ตัวคุณน่ะ มั่นใจว่าคุณอยากที่จะได้ความรัก เพราะคุณก็มีการได้ manifest ไว้ว่าคุณต้องการแบบไหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเขารับรู้แหละ ว่าคุณน่ะเป็นคนที่จริงจัง ไม่ชอบในเรื่องราวของการหลอกลวง ไม่มีใครชอบทั้งนั้นแหละ จักรวาล แล้วก็เป็นคนที่รับผิดชอบตัวเองได้ดี คุณไม่สลักสับ ซับซ้อนในความรู้สึกคุณชัดเจน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้อะ คุณจะได้ในเรื่องราวของความรัก ในครั้งเนี้ย คุณจะได้เดินหน้ากับเขาแหละ อืม ไม่ใช่ใครอื่นหรอก เขาคนนี้แหละ ไม่ต้องมองหาตัวเลือกแล้ว มองไปเดี๋ยวเจอ เจอดี <laughs> เขาเรียกว่า เลือก เลือกนักมักได้แล่ คุณก็จะบอกฉันไม่เคยได้เลือกเลย มีแต่อะไรก็ไม่รู้เข้ามา บางครั้งไม่ได้อยากให้เข้ามายังเข้ามาเลย ใช่ไหม เราไปดูไพ่ความรู้สึกเขาดูนะ ว่าตอนเนี้ยเขาคิดแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณในใจนะคะ แป๊บหนึ่ง เก็บไพ่ก่อน โอ้ ยิ่งเก็บยิ่ง ร่วง อ่ะ ไปดูไพ่ความรู้สึก ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในเวลานี้นะคะ ฉันเกลียดที่เห็นคุณไปอ่อยกับคนอื่น เออ เขาก็แอบหึงคุณนะ ตอนนี้ฉันไม่เหมือนคนเดิมแล้ว คนที่คุณ เคยรู้จักอีกแล้ว เขาเริ่มเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเขาแล้วไง ฉันกำลังเฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆ เขาดูพฤติกรรมของคุณอะ ผ่านช่องทางออนไลน์ ยิ่งฉันได้รู้จักคุณมากขึ้นเท่าใด ฉันยิ่งรู้ว่าฉันรักคุณมากขึ้นเท่านั้น เนี่ยมันค่อยๆรู้สึกเยอะขึ้นเยอะขึ้นไปเรื่อยๆแหละ เราไม่ควรไปไกลกว่านี้ โถเอ้ย อะไรเนี่ย กำลังดีอยู่แล้วเชียว ฉันหวังว่าจะเอาคำพูดของฉันน่ะกลับคืนมาได้ อ๋อ อันนั้นน่ะ ที่บอกเราไม่ควรไปไกลกว่านี้ อาจจะเป็นสมัยก่อน ก่อนหน้านั้นน่ะ ที่ยังไม่รู้ใจตัวเอง แต่ตอนนี้รู้ใจตัวเองแล้ว ก็อยากจะกลืนน้ำลายตัวเองว่าไม่ใช่แบบนั้น ฉันไม่อยากอยู่โดยไม่มีคุณเนี่ย เห็นไหม ก็ทำงานในความสัมพันธ์สิ อัตตาของฉันพยายามหยุดฉันจากสิ่งที่ฉันต้องการกระทำ ก็จะต้องสู้กับอีโก้นะ คุณมีพื้นที่ในหัวใจฉันอย่างที่ไม่มีใครเคยมีเนี่ย เขาเปิดโอกาสให้กับคุณ เขาเปิดใจให้กับคุณ ฉันพบเศษเสี้ยวของคุณในทุกเพลงที่ฉันฟัง แสดงว่าคุณน่ะบอกรักเขาผ่านข้อความหรือเสียงเพลงนั่นแหละ ฉันไม่มีความสุขเลยนะ อะไรอ่ะ ไม่มีความสุขเรื่องอะไรอ่ะ ฉันไม่เคยหยุดรักคุณเลย แค่ฉันหยุดแสดงมันออกมา แล้วทำไมอ่ะ ไม่แสดงออกมา <laughs> มันเป็นรักแรกพบ ฉันรู้เลย ฉันเกิดมาเพื่อเป็นของคุณ อืม ก็มาสิ <laughs> ฉันเกลียดตัวเอง เพราะฉันหยุดรักคุณไม่ได้เลย ไม่ต้องเกลียดตัวเองหรอก รักตัวเองเถอะ เป็นแบบนี้น่ารักดี ฉันอยากจะบอกกับคุณว่า ไม่มีสิ่งใดที่จะแปรเปลี่ยนความรักของฉันที่มีต่อคุณได้ หืม มีความมั่นคงนะนั่นน่ะ นะคะ เขาบอกว่าฉันคิดถึงคุณจะแย่อยู่แล้ว มาเถอะ ฉันให้อภัยเธอแล้ว <laughs> ลองเอาไพ่นางฟ้ามาดูนะคะ สำรับละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ซื้อไปเปิดเองได้ ค่าส่งห้าสิบบาท ความสัมพันธ์เนี้ยมันมี background ยังไงมา แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไประหว่างคุณกับเขา ใช้กฎแรงดึงดูดได้เลย หรือตอนนี้มีใครคนใดคนหนึ่งอ่ะใช้อยู่ ผ่านการเรียนรู้หรือคุณและเขาอ่ะได้ทำอะไรกันบางอย่างร่วมกันอ่ะ โดยผ่านการเรียนรู้ตรงเนี้ย จนกลายมาเป็นการเรียนรู้ในเรื่องราวของความรู้สึกที่ดีแล้วก็ผูกพันต่อกัน ซึ่งแรกๆมันไม่น่าจะใช่ในรูปแบบของการเดทติ้งรักออนไลน์อ่ะ แต่เป็นในเรื่องราวของความผูกพันจากสิ่งที่ทำร่วมกัน จนกลายมาเป็นก้อนเนื้อของหัวใจความรักนั่นเอง ก้อนเนื้อก้อนเนี้ยมันผสมผสานกัน แต่มันจะต้องปิดซ่อนด้วยความรู้สึก ไม่ ไม่ข้ามเส้นจากตรงนี้เดี๋ยวมันไม่โอเค ต้องเป็นเพื่อนกันไปก่อน แล้วค่อยให้แน่ใจว่ามันสามารถไปกันได้จริงๆอ่ะ มันจะได้ไม่ต้องเสียทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องงาน ก็เลยจำเป็นจะต้องมีพื้นที่ซึ่งกันและกัน ซึ่งบางครั้งพอห่างเสร็จ ก็รู้สึกว่าไม่ได้ ขาดไม่ได้อะ อยากเป็นความรักอะ เขาเป็นรักแท้ของคุณมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เขาประทานมาให้หรือคุณหรือเขาไปร้องขอก่อนหน้านั้นน่ะ ถลอกปอกเปิกกันมา เจอความรักที่ไม่ดีกันมานะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ขอค่าครูโดยการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้ามนะคะ อืม ก็ประมาณนี้แหละ ก็วันนี้นะคะ ก็จะปิดรับในเรื่องราวของการถวายดอกบัวในช่วงเที่ยง จะส่งก็ส่งมานะคะ ในไลน์สามไลน์ ให้คุณใส่ชื่อมาหรือจากสลิปนั่นน่ะ ก็ถวายดอกบัวใช่ไหม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย